เอาละครับมาถึง delete scene แรกนะครับ ซึ่ง ท่านจะได้ฟังความเห็นของผู้กำกับด้วยนะครับ คุณปื๊ดธนิตจิตนุกูลนะครับ ว่าทำไมถึงตัดออกนะครับ
ก็คือ จริงๆตอนแรกสคริปต์วางไว้ว่านาวิน หลังจากหน่วยถูกลอยแพงบประมาณถูกตัดออกไปแล้วเขาก็เข้าเมืองมาเพื่อ
อืม อืม
จริงๆชีวิตเขาเนี่ยเขาตัดเรื่องลูกเรื่องเมียไปแล้วนะฮะเพราะว่าจำเป็นต้องไปเป็น
อืม
สายลับแถบตะเข็บชายแดนนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่าเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเป็นการวางแผนที่จะดึงตัวเขาเข้ามา อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ฉะนั้น เมียของเขาก็ถูกวางแผนให้ได้สามีใหม่ซึ่งเป็นคนที่องค์กรซื้อตัวไว้แล้ว
โอ้โห
แล้วก็ การนำพาตัวนาวินเข้าไปจนกระทั่งถึงติดคุกเพื่อให้หมดทาง เลือกแล้วก็ จะมีหน่วยงานขององค์กรช่วยแหกคุกให้ทำให้นาวิน ต้องจำเป็นต้องรับเป็นหัวหน้าหน่วยในการปฏิบัติการ102ปิดกรุงเทพปล้นนะครับ
โอ้โหพี่ปื๊ดวางปูมหลังตัวละครไว้ลึกซึ้งมาก
ใช่ฮะแล้ว
แล้วทำไมตัดออกล่ะครับ
คือพอเราดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย
อืม
เรามองว่าเรื่องมันจะเฉยๆไปเรื่องมันจะไม่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าซึ่งเพียงแค่เราพอนาวิน
อืม
ถูกจับไปที่โรงพักแล้วเนี่ย
อืม
เนื่องจากคุณเป็นสายลับ
ฮะ
คุณต้องไม่มี ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นคุณถูกลบ ประวัติออกไปจากแผ่นดินนี้เลยคือทำงานอุทิศตัวเพื่อชาติโดยไม่ได้หวังผลอะไรเป็นพวกปิดทองหลังพระนะฮะ
อืม อ๋อ อันนี้มีโดนตำรวจจับด้วยก่อนหน้านี้
ครับแล้ว ร้อยเวรก็สอบถามแบบซื่อๆเพราะไม่ได้อยู่ในองค์กรว่า
เป็นไงเรา ทำไมถึงไม่มีบัตรประชาชน
คุณมีบัตรประชาชนไหมไม่มีคุณร้องเพลงชาติได้ไหม
<chuckles> อ๋อ
ซึ่งมันเจ็บปวดมากนะฮะ
เป็นพวกหนีเข้าเมืองมาหรือเปล่า
สำหรับสายลับที่
อืมๆ
เฮ้ย คุณไม่เชื่อผมเป็นคนไทยเหรอ
แล้วน้องเป็นคนไทยเปล่า
อืม
ร้องเพลงชาติไทยได้ไหม